สวัสดีครับ FlightGear ตอนนี้เราจะมาคุยกันเรื่อง วิธีการลงสนามบินนะครับ มีคน search หาเยอะกดเข้ามาดูวิดีโอของเราเยอะ เพราะฉะนั้นก็ อาจจะต้องทำมาเรื่องนี้เนาะ อย่างแรกเลยที่มีคน request มาก็ ของสนามบินสุวรรณภูมิที่ดาวน์โหลดมาจากลิงก์ที่มีอยู่นะครับ ก็ ดาวน์โหลดมาแล้วจะได้ไฟล์ zip มาเป็นแบบนี้ ก็ให้เปิดไฟล์ zip เข้ามาตามปกติครับ พวกนี้ผมจะต้องแนะนำให้อ่าน ไฟล์ที่เป็น readme เช่นอันนี้ readme ขอ scroll ไปก่อนนะครับ เขียนว่า ให้เอาโฟลเดอร์ e100n13 ที่อยู่ในนี้ ไปแทนที่ ซึ่งหมายความว่าให้ดึงโฟลเดอร์นี้ไปอยู่ที่อื่น อันนี้จากการทดลองของผมแนะนำให้เอาไปวางไว้ใน scenery ของ FG Data เพราะฉะนั้น ก็หมายความว่า คือ object ให้สร้างโฟลเดอร์ e100n10 แล้วเอา e100n13 ของเขามาวางในนี้ จะออกมาคล้ายๆอย่างนี้ครับ เปิดอีกครั้งก็จะเจอแล้วนะครับ ทีนี้อีกอันที่ผมเพิ่งดาวน์โหลดมาแล้วเรามาจะลงไปด้วยกันเลยนะครับ ของสนามบิน ชางงีสิงคโปร์ครับ ที่จริงมันจะเป็นทั้งสิงคโปร์เลย ตัวอย่างที่ผมได้อ่านไฟล์ readme มาแล้ว มันเขียนว่าไงรู้ไหมครับ เขียนว่าให้เอาวันนี้ไปแปะไว้ใน FG Data เลยครับ น่าประหลาดใจ แสดงว่า เราให้อันนี้ไป extract ใส่โฟลเดอร์ที่ลง FlightGear ไว้ได้เลยครับ เช่นผมชอบลงไว้ในโฟลเดอร์แบบนี้เป็นต้น ครับ ก็ กำลัง ออกมานะครับ อย่างที่ผมบอก I extract มาใน FG Data ครับ ขอเช็คสถาน ก็จะเห็นโฟลเดอร์แบบนี้ครับ เพราะผม extract ตัวไฟล์นั้นออกมาแล้ว ขอโทษนะครับ แต่น่าจะไม่เห็นหน้าต่างที่ผม extract ไฟล์ออกมา มาวางไว้ในนี้ จากนั้นเอาทุกไฟล์ที่อยู่ในนี้นะครับ อันนี้เลยครับ rename จากนั้นก็เอาไฟล์ทั้งหมดนี้ copy นะครับ ผมจะได้มีอย่างอื่นให้คุณไปใส่ไว้ในนี้เลยครับ จากนั้นก็จะมีหน้าต่างขึ้นมา decide for each file ที่ไฟล์ที่เป็นเหมือนเดิม ให้ใช้ไฟล์ที่มาจากไฟล์ใหม่นะครับ แล้วก็เสร็จแล้ว เรียบร้อยครับ ลงเสร็จแล้ว ไม่เห็นโฟลเดอร์เมื่อกี้หรือเปล่า มันจะมี2ไฟล์ที่มันพร้อมกันแล้วเราจะต้องทำอย่างนั้นครับ จากนั้น เรามาค่อยๆเปิด FlightGear ก่อนมาดูเลยครับ สักครู่นะครับระหว่างที่ผมต้องติดตั้งทุกอย่าง ไอ้ผิดอันนิว งงครับเพราะลง FlightGear ไว้หลายอันในเครื่องเดียวกัน ตรงผมตอนนี้มี 206.1 อันเก่า แล้วก็อันของจริงที่กำลังเปิดอันของจริง ซึ่ง มันจะต้องมาทำทุกอย่างใหม่หมดเลย เพราะผมลงไฟล์ใหม่เข้าไปนะครับ เดี๋ยวผมแสดงให้ดูครับ Cannot find window โอเค ไปหรือเปล่า ไม่น่าไปนะครับ อ๋อ อีกแล้ว cannot find window แต่มันก็กลับขึ้นมาแล้ว มันยังไม่ได้ render อะไรเข้าไปครับ เพราะฉะนั้นผมจึง เช่นนี้ มันก็อยากจะให้เป็นลงที่อะไร VLB เดี๋ยวผมจะไปที่ ครับ ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น monitor capture อีกรอบนะครับ รอสักครู่ โอเคครับ ผมจะเปลี่ยนอีกรอบไปเป็นสิงคโปร์หรือว่า WSSS ครับ มาแล้ว เพราะฉะนั้นเราจะมาที่สนามสิงคโปร์ชางงี สังเกตได้ว่าแผนที่มันไม่เข้าเลย เพราะว่า เขาต่อเติมพื้นที่ไปครับ คาดว่านะครับ ไปวางไว้ตรงนั้นก่อนนะครับ full screen แล้วก็รอเลยครับ Windows Minimize โอเคครับ กลับไปที่เกม Capture ผมจะได้เปิดเกมให้ทุกคนดู ตั้งมา เรามาดูกันครับว่าจะเป็นยังไง อ้อ ผมลืมอีกอย่าง มันน่าจะมีอยู่แล้วแต่ผมรู้สึก มันน่าจะมีอยู่แล้วแต่ผมยังไม่ได้ลงตัว Terrain แยกไปครับ สักครู่ใกล้มาครับ เดี๋ยวตอนหน้าผมอาจจะสอนวิธีลง terrain แบบปกติที่ไม่ใช่นี้ครับ ไอ้ยาว่าแล้ว เขาไม่ได้รวม terrain มาด้วย ขออนุญาตเปลี่ยนเป็น M แล้วก็เปลี่ยนเป็นเครื่องบินน้ำแบบนะครับ อ่ะเรียบร้อย เยอะเวล เดี๋ยวคราวหน้าจะต้องโชว์ดีว่าอย่างนี้จะเป็นยังไง เพราะว่ายังไม่ได้ลง terrain นะครับ เดี๋ยวอาจจะต้องลง terrain คราวหน้าก่อนครับ แล้วดูว่าเราจะเป็นยังไงครับ แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ